ทุกคนสวัสดีครับ นี่คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งตองหนึ่ง Resort and Spa นะครับ เข้ามาด้านในแล้วจะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยครับ feel แบบ สวยงามธรรมชาติ นี่ครับ จะมีห้องพักหลากหลายนะครับ ด้านในจะมีกระโจมเต็นท์ติดแอร์ด้วย ไปเราไปทานอาหารเช้ากัน จะพาชมบริเวณรอบๆ นี่เข้ามาจากถนนใหญ่เป็นถนนสุพรรณบุรีนครสวรรค์ สุพรรณบุรีชัยนาทประมาณนี้ ก็จะมีรถที่เข้าเมืองนครสวรรค์กับกรุงเทพเข้าชัยนาทเข้านครสวรรค์ผ่านสระบุรีเออผ่านสุพรรณบุรีนะฮะทุกคน จากตรงนี้ไปที่เที่ยวจริงๆอ่ะถ้าเกิดมาชัยนาททุกคนจะนึกถึงหุ่นฟางนกถูกไหมหลวงปู่สุข ซึ่งอยู่อำเภอวัดเอ่ออำเภอวัดสิงห์นะคนละอำเภอกันแต่เรามาอำเภอสรรคบุรีทุกคน อำเภอสรรคบุรีแล้วก็ นี่คือโรงแรม Resort and Spa ที่ว่าดีที่สุดใหญ่ที่สุด มีเป็นกระโจมติดแอร์เต็นท์ติดแอร์เป็นห้องเป็นหลังเดียวนะครับ ห้องคู่ก็มีนะครับ เตียงนอนสบายมากเป็นรถคาราวานก็มี นะฮะเป็นคาราวานเทรลประมาณนี้สระว่ายน้ำก็เปิดแต่เช้าเลยนะครับ ทุกคนแปดโมงถึงหกโมง นี่ครับต้นไม้ ต้นสนจะสวยมาก นะงดงาม แล้วก็มีต้นฝรั่งตรงนี้ออกดอกเยอะเลยทุกคน กว้างใหญ่ไพศาล นะครับ อ่าหรือเรามาอีกช่องหนึ่ง จะถ่ายสองช่องสลับกันทุกคนนี่บรรยากาศตอนเช้า มีทั้งกระโจมติดแอร์เต็นท์ติดแอร์บ้านเป็นหลังๆมีความเป็นส่วนตัวนะครับทุกคนอ่ะเราเข้าทางไหนนะ ออกทางไหนได้เพราะล้อมรอบด้วยคูเมืองคูน้ำ สวยนะครับทุกคน ข้างหลังจะเป็นทุ่งนา ออกแบบได้ดีมากเลย อยู่พระอาทิตย์ตกดินอยู่ข้างหลัง เนี่ยเราต้องกลับทางเดิมนะคูเมืองวางไว้อย่างดีมาก ตรงนี้สามารถมานั่งคุยกัน ปลูกต้นเบาบับได้นะ มีต้นเบาบับต้นไม้ยักษ์เอาไหมเดี๋ยวมาปลูกให้ ตรงเนี้ยปลูกต้นเบาบับได้เลย มีต้นเบาบับอยู่ประมาณ เอ่อเจ็ดต้นเพาะได้หาจากมาดากัสการ์ อยากมาปลูกให้จังเลยตรงเนี้ยเนาะ เพราะว่ามีไว้เยอะฮะเพาะได้ ได้เมล็ดมาเขาเพาะ เขาไปซื้อ บางวัดเอ่อวัดพระนอนวัดพระยืนเนาะวัดอินทรวิหารตรงบางขุนพรหมเขาไปซื้อต้นละสามหมื่น ซื้อมาสิบต้นมาปลูกตรงรอบๆในวัดนะฮะ แต่นี่เพาะได้ไงไม่ต้องไปซื้อเดี๋ยวจะยกให้เลยนี้ดีไหมถ้าเขาจะเอาไหมอะทุกคน เขาจะรังเกียจไหมนี่ต้นชมพู่ดอกชมพู่ ที่นี่มีทั้งชมพู่มีทั้งฝรั่ง นี่ฮะ เราไปทานอาหารเช้ากันนะครับ ที่นี่จะเป็น เอ่อมีเขื่อนเจ้าพระยานะเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดนะฮะที่ อำเภอสัพพยาใช่ไหมที่นี่อำเภอเพราะเพราะมโนรมสัพพยาสรรคบุรี หรือเมืองแพรกเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนอ่านสรรบุรี แต่ตอนนี้เขาให้อ่านว่าสรรคบุรี แต่คนก็ยังติด เรียกชื่อเดิมสั้นๆ เมืองสรรเมืองสรรเมืองสวรรค์ที่พักสวยร้านอาหารเลิศหนึ่งหนึ่งหนึ่ง Resort and Spa ไปไหว้ขุนสรรซึ่งเป็นหนึ่งในวีรชน บางระจันก็อยู่ที่อำเภอนี้นะเป็นชาวสรรคบุรี ทุกคนถ้าเกิดเราไปเห็นอนุสาวรีย์บางระจันที่สิงห์บุรีจังหวัดใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับ ก็จะมีเจ็ดคนถูกไหมฮะ วีรชนคนกล้าที่สู้รบกับข้าศึกสมัยก่อนหนึ่งในนั้นก็คือขุนสรรเป็นชาวจังหวัดสรรคบุรีทุกคน เนี่ยเราเข้าทางนี้เข้าทางนี้ได้ จะเห็นทุ่งนา เป็นรีสอร์ทที่วางแปลนสวยมากแล้วก็ใหญ่ใหญ่ที่สุดสวยที่สุด เอานกมันผสมพันธุ์กันนะทุกคนนี่ เห็นไหม อาหารเช้าปังมากทุกคน สวยงามมาก เข้าทางนี้ได้นะครับ ทุกคนมารับประทานอาหารเช้าอลังการนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ นี่ฮะเป็นทุ่งนารอบด้านเลยทุกคน บรรยากาศดีมาก นอนสบายมากบริการล้ำเลิศทุกคนครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ นี่คือเมืองสรรคบุรีที่ตองหนึ่ง resort and spa นะครับ